ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ประกอบไปด้วย นางสาวธีรพันธ์ ยะกันโท รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลัก นางสาวอัญชัน ธรรมสิทธิ์ ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง นายทศวรรษ ทุนร่องช้าง ครูชำนาญการพิเศษสาขาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลวังดิน ประวัติส่วนตัวนายสิรภพ ดอนชัยสกุล เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านขุนห้วยนกแล อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สายวิทย์คณิต โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม สอง จังหวัดเชียงราย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหาร จากมหาวิทยาลัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูอัตราจ้าง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์วิทยาศาสตร์ โรงเรียนชุมชนบ้านวังดิน อำเภอลี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูอัตราจ้าง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์วิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ตำบลนาทราย อำเภอลี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านขุนห้วยนกแล อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก และวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองหลัก อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ การตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน การรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในความมีคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักของศาสนาพุทธ โดยข้าพเจ้าได้ร่วมงานทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมการฟังธรรมและปฏิบัติธรรม โดยนำผู้เรียนร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบธรรมด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยนำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา และการปลูกต้นไม้ในโรงเรียนและในชุมชนตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการออมทรัพย์ทุกเดือนโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดตาก ข้าพเจ้าละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด นำผู้เรียนร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด ข้าพเจ้าให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง โดยข้าพเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบ การเผยแพร่ข้อมูลผ่านเพจของโรงเรียน ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่ง โดยข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมและนำนักเรียนสร้างทักษะชีวิต ร่วมรณรงค์การประหยัดพลังงานภายในโรงเรียน และการออมทรัพย์ของนักเรียน ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ โดยมีการรายงานผลการประเมินของตนเองของครูผู้สอน ร่วมกิจกรรม วันครู การแต่งตั้งเป็นคณะทำงานของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านขุนห้วยนกแล ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมในการพัฒนาในงานในหน้าที่ เข้าร่วมอบรมสัมมนา ผลิตสื่อการสอนจากการอบรมสัมมนา ประกอบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถสายงานการสอน ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้รับตำแหน่งหัวหน้าบริหารงานวิชาการ สามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ตามขั้นตอนและจัดตั้งคณะทำงาน ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และตารางวิเคราะห์ตัวชี้วัด มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และใช้กิจกรรม ดี แอล ที วี บูรณาการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบหรืองานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการอบรมสัมมนา และรายงานผลการปฏิบัติงาน ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงานสายงานการสอน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่าทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ของคะแนนก่อนเรียน ค่าทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนปีปัจจุบันสูงกว่าของผู้เรียนปีที่ผ่านมาร้อยละ เจ็ดจุดสี่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ค่าเฉลี่ยร้อยละ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามสิบสามจุดแปดสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามสิบจุดสองแปดผลการพัฒนาผู้เรียนด้านสุขภาพร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านสุขภาพร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคม ตามหลักสูตรตามที่สถานศึกษากำหนดในระดับดีขึ้นไปคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อยู่ในระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง ปริมาณและสภาพของงาน ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งมอบหมายการสอนในโรงเรียนจำนวน ยี่สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปฏิบัติการสอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนช่วงชั้นที่หนึ่ง อบรมจริยธรรมในวันศุกร์สุดสัปดาห์ สภาพของงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบนักเรียนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สังคม การใช้ภาษา และพัฒนาการของร่างกาย สถานศึกษาตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขา เป็นพื้นที่มีลักษณะพิเศษ มีความกันดารและมีความเสี่ยงภัยตามประกาศของทางราชการ